กัตถหาริยชาดกค่ะ เลือดพ่อเข้มข้นกว่าค่ะ ที่มาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องนะคะ กัตถหาริยชาดกนะคะ อยู่ในขุททกนิกายชาดกเอกนิบาตอปันนกวรรคค่ะ ถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่3บุพวรรคค่ะ เรื่องวิถูทพวัตถุ พระพุทธองค์ทรงปรารภการที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงถอดยศพระนางวาสภคติยาจากตำแหน่งพระอัครมเหสี ด้วยสาเหตุที่พระนางเป็นพระธิดาของพระเจ้ามหานามะอันเกิดแต่มารดาที่เป็นทาสีจึงตรัสเล่าชาดกนี้ค่ะ ความย่อว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งเมืองสาวัตถีค่ะ ทรงมีพระประสงค์จะเป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยมีความสนิทสนมคุ้นเคยจะได้ไปฉันในพระราชนิเวศได้สะดวกใจจึงส่งพระราชสารไปถึงพระเจ้ามหานามะศากยราชแห่งเมืองกบิลพัสทูลขอพระราชธิดาองค์หนึ่งเพื่ออภิเษกเป็นพระมเหสี แต่พระเจ้ามหานามะพร้อมเจ้าศากยะทั้งปวงประชุมปรึกษากันแล้วก็ได้ส่งพระนางวาสภคติยา ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้ามหานามะอันเกิดแต่นางทาสี ชื่อนางนาคมณฑาไปถวาย เพราะเกรงเชื้อสายศากยะจะแปดเปื้อนกับเชื้อสายอื่น พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงทรงสถาปนาให้เป็นพระอัครมเหสีต่อมาค่ะพระนางวาสภคติยาประสูติพระโอรสพระองค์หนึ่งพระนามว่าวิถูทพะภายหลังพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบความจริงว่าพระนางเป็นธิดาของทาสี จึงทรงถอดพระนางและพระโอรสจากฐานันดรศักดิ์แต่ยังทรงอนุญาตให้พำนักอยู่ในพระราชนิเวศได้ พระบรมศาสดาค่ะทรงทราบเรื่องนี้จึงเสด็จพร้อมด้วยพระสงฆ์500เข้าไปในพระราชนิเวศ พระราชาเสด็จออกต้อนรับแล้วกราบทูลให้ประทับเหนือพระพุทธอาสน์พร้อมทั้งกราบทูลถามถึงสาเหตุที่เสด็จ สมเด็จพระศรีสรรเพชญจึงตรัสถามว่าพระนางวาสภัคติยาหายไปไหน พระทรงชัยจึงกราบทูลเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระบรมศาสดาค่ะจึงตรัสถามว่าพระนางวาสภัคติยาเป็นพระธิดาของใคร ท้าวเธอทูลตอบว่าเป็นพระธิดาของพระเจ้ามหานามะสักยราช ตรัสถามต่อไปว่านางมาที่นี่เพื่อใคร เมื่อท้าวเธอทูลตอบว่ามาเพื่อข้าพระองค์จึงได้ตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรนางเป็นพระธิดาของพระราชามาเพื่อพระราชาเหมือนกันได้ราชโอรสก็อาศัยพระราชาไฉนราชโอรสนั้นจึงไม่สมควรเป็นเจ้าของราชสมบัติของพระราชบิดาเล่าธรรมดาโคตรตระกูลของมารดานั้นจะทำอะไรได้โคตรตระกูลของบิดาเท่านั้นเป็นหลักเป็นประมาณครั้งโบราณพระราชาทรงมีพระโอรสกับหญิงเก็บฟืนที่อยู่ร่วมกันเพียงครู่เดียวยังทรงประทานตำแหน่งอัครมเหสีให้ทั้งพระราชทานราชสมบัติให้แก่พระโอรสนั้นซึ่งต่อมาพระโอรสก็ได้ผ่านราชสมบัติเมืองพาราณสีที่ยิ่งใหญ่ถึง12โยชน์ต่อจากนั้นได้ตรัสเล่าเรื่องอดีตโดยละเอียดเรื่องอตีเตในอดีตกาลนานมาแล้วนะคะพระเจ้าพรหมทัตราชาแห่งเมืองพาราณสีเสด็จประพาสพระราชอุทยานพร้อมด้วยบริวารแวดล้อมยิ่งใหญ่ทรงเพลิดเพลินพระราชหฤทัยอยู่กับดอกไม้และผลไม้เสด็จสัญจรไปเรื่อยๆตอนหนึ่งก็ได้ทอดพระเนตรเห็นหญิงคนหนึ่งร้องเพลงไปพลางเก็บฟืนไปพลางที่ป่าไม้ซึ่งอยู่ติดกับพระราชอุทยานทรงมีพระทัยปฏิพัทธ์ในตัวนางจึงเสด็จปลีกตัวออกไปหาตามลำพังพระองค์ทรงสนทนาแล้วก็อยู่ร่วมสังวาสกับนางชั่วครู่หนึ่งขณะนั้นพระโพธิสัตว์ก็ถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางซึ่งนางก็รู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณจึงกราบทูลให้ทรงทราบท้าวเธอจึงได้พระราชทานพระธรรมรงค์วงหนึ่งให้แก่นางพร้อมรับสั่งว่าถ้าเด็กที่คลอดมาเป็นหญิงก็ให้จำหน่ายแหวนวงนี้เลี้ยงชีพกันไปถ้าเป็นชายก็ให้นำเข้าเฝ้าพร้อมกับแหวนนี้ตรัสสั่งเสียแล้วก็เสด็จกลับฝ่ายนางก็ดูแลครรภ์อย่างดีจนครบกำหนดค่ะได้คลอดพระโอรสโพธิสัตว์แล้วเลี้ยงดูอย่างดีจนเจริญวัยขึ้นพระโอรสไปเล่นหัวกับเด็กๆที่สนามเด็กเล่นประจำแต่เมื่อเล่นกันไปหยอกล้อกันไปพวกเด็กๆก็มักจะหยอกล้อต่อว่าเธอว่าถูกลูกไม่มีพ่อรังแกเอาเธอจึงไปถามมารดาว่าบิดาของตนเป็นใครอยู่ที่ไหนนางไม่อาจปกปิดได้จึงบอกความจริงว่าบิดาของเธอคือพระเจ้าพาราณสีพร้อมทั้งเล่าเรื่องเบื้องหลังให้ลูกฟังแต่ต้นเมื่อดูอัธยาศัยของบุตรชายว่าต้องการที่จะเห็นพระบิดาจึงพาไปจนถึงประตูวังแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปกราบทูลให้ทรงทราบครั้นได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วก็จูงบุตรเข้าไปเฝ้ายังท้องพระโรงถวายบังคมแล้วกราบทูลให้ทรงทราบว่าเด็กน้อยที่ติดตามมาด้วยนี้คือพระโอรสของพระองค์เจ้าพาราณสีค่ะแม้ทรงจำนางได้แต่ทรงละอายข้าราชบริพารที่เฝ้าแหนกันอยู่จึงตรัสปฏิเสธว่าไม่ใช่พระโอรสของพระองค์แม้นางจะทรงนำพระธรรมรงค์ออกมาแสดงก็ ทรงปฏิเสธว่าแหวนวงนี้ก็ไม่ใช่ของพระองค์นางจึงกราบทูลขึ้นว่าเวลานี้นอกจากความสัตย์จริงแล้วหม่อมฉันไม่มีพยานอื่นที่จะยืนยันได้จึงขออาศัยความสัตย์จริงเป็นพยานเด็กคนนี้เกิดจากพระเจ้าแผ่นดินเด็กคนนี้จงลอยอยู่บนอากาศถ้ามิใช่ซ้ายก็ขอให้ตกลงมาตายเสียพูดจบนางก็ตั้งจิตอธิษฐานโยนลูกน้อยขึ้นไปบนอากาศกุมารน้อยพระโพธิสัตว์ก็นั่งขัดสมาธิอยู่กลางหาวกล่าวข้อธรรมแก่พระราชบิดาว่าขอเดชะพระมหาราชเจ้าข้าพระบาทเป็นโอรสของพระองค์ข้าแต่พระจอมชนขอได้โปรดทรงชุบเลี้ยงข้าพระบาทไว้ด้วยเถิดแม้คนอื่นๆพระองค์ยังทรงชุบเลี้ยงได้เหตุไฉนจะไม่ทรงชุบเลี้ยงพระโอรสของพระองค์เองเล่าพระเจ้าพาราณสีค่ะทรงสดับถ้อยของพระโพธิสัตว์ตรัสอ้อนวอนอยู่กลางอากาศเช่นนั้นทรงเหยียดพระกรทั้งคู่ออกไปพร้อมแบพระหัตถ์ตรัสพระวาจาซึ่งหมายว่าทรงรับรองความเป็นพระโอรสของพระโพธิสัตว์ว่าลงมาเถิดพ่อพ่อจะรับเลี้ยงเองพ่อจะรับเลี้ยงเองไม่ใช่เพียงแค่สองพระกรเท่านั้นมือพันมือของผู้คนทั้งหมดในที่นั้นต่างยื่นออกเพื่อจะรับพระโพธิสัตว์สลอนไปหมดแต่พระองค์มิได้เสด็จลงในมือของคนอื่นหากเสด็จลงในพระหัตถ์ของพระชนกแล้วประทับบนพระเพลาของพระราชบิดาอย่างมีความสุขต่อมาค่ะพระเจ้าพรหมทัตราชาแห่งพาราณสีก็พระราชทานตำแหน่งมหาอุปราชแก่พระราชกุมารและทรงสถาปนาพระมารดาเป็นอัครมเหสีครั้นท้าวเธอเสด็จสวรรคตแล้วค่ะพระโพธิสัตว์ก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ดำรงพระราชสันตติวงศ์เมืองพาราณสีสืบมาเฉลิมพระนามาภิไธยว่าพระเจ้ากันทวาหนะพระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าพระมารดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระนางมหามายาส่วนพระเจ้ากัททวาหนะก็คือพระองค์เองดังนี้สำหรับสาระที่ได้จากชาดกเรื่องนี้นะคะความมีเหตุผลกับความรับผิดชอบสองอย่างนี้เป็นคุณธรรมสำคัญที่ทำให้คนเรานั้นมีเสน่ห์น่านับถือน่าไว้ใจเป็นหลักประกันบุคคลว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งและเป็นข้อที่ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้น้อยจำปรารถนาคือทำให้เกิดมีขึ้นในตนไม่ละเลยเพิกเฉยเสียคนมีเหตุผลจะมีลักษณะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วไตร่ตรองด้วยเหตุผลแล้วยอมรับเชื่อถือความคิดเห็นนั้นไม่ใช่คนที่เชื่อง่ายหูเบาหรือยอมรับฟังด้วยความกลัวหรือด้วยหวังผลประโยชน์คนมีเหตุผลย่อมเข้าใจอะไรได้ง่ายพูดให้เข้าใจไม่ยากเพราะยึดหลักความถูกต้องประจำเพราะยึดหลักความถูกต้องประจำใจเป็นปกติอยู่แล้วคนมีความรับผิดชอบจะมีลักษณะยึดถือสัจจะมั่นคงพูดจริงทำจริงไม่ทำให้เสียคำพูดหรือเสียงานยอมรับในสิ่งที่ตนทำไม่บิดพลิ้วหรือโลเลไม่หลีกเลี่ยงอ้างโน้นอ้างนี่เพื่อให้ตนพ้นผิดประเภทเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นคนที่มีเหตุผลและก็มี รับผิดชอบแม้จะพลาดพลั้งหรือทำผิดเสียหายไปบ้าง มักได้รับการให้อภัยหรือความเห็นอกเห็นใจ ไม่คลายความเคารพนับถือ คนเราแม้จะสูงส่งหรือยิ่งใหญ่แค่ไหนค่ะหากขาดความมีเหตุผลและขาดความรับผิดชอบเสียแล้วก็ไม่น่านับถือและก็ไม่มีเสน่ห์พอที่จะดึงดูดศรัทธาดึงดูดจิตใจของคนรอบข้างและก็คนทั่วไปได้นะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ